มีข่าวลือนะครับว่ากำลังเอ่อ Marvel Studio เนี่ยกำลังพิจารณาเพื่อที่จะหานักแสดงคนอื่นมารับบท Kang the Conqueror แทน Jonathan Majors ในแฟรนไชส์ เอ็ม ซี ยู ซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาที่ Jonathan Majors นะครับกำลังเจออยู่นะครับก็คือการที่ถูกบริษัท Entertainment สามร้อยหกสิบ นะครับผมเรียกได้ว่าบอกเลิกนะครับการให้บริการกับเขานะครับโดยอ้างอิงปัญหาเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับได้มีการตัดสินใจนะครับแยกทางกับ Jonathan Majors ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ย Jonathan Majors นะครับเพิ่งถูกจับไปในข้อหาการใช้ความรุนแรงเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขานะครับได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงวัย สามสิบ ปี แล้วก็เธอนะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแล้วก็คอ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ยังไงก็ดีนะครับ Jonathan Majors นะครับก็ยังคงอยู่ในสถานะของผู้บริสุทธิ์ ทนายของเขาเองนะครับก็ยังคงพูดแบบมั่นใจนะว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะรอดพ้นจากข้อกล่าวหานี้อย่างแน่นอน แล้วก็มีหลักฐานแล้วก็มีน้ำหนักมากพอที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังต้องรอลุ้นนะครับว่านักแสดงที่รับบทบาทเป็น Kang the Conqueror เนี่ยเขาจะได้รับบทบาทนี้ต่อหรือเปล่าหลังจากที่โดนคดีความไปแล้ว ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมารอลุ้นกันนะครับกับ Jonathan Majors ถ้าเกิดมีข่าวอื่นอัปเดตอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Deduck Channel ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวใหม่ๆ ให้กับคอหนังคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับซีรีส์หรือภาพยนตร์ก็ได้นะจ๊ะ หนังไม่มีทางสมบูรณ์หากปราศจากคนดูแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ